สดีครับลูกัสสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ มากินตำแตงซัว ตำแตงซัวข้าวปุ้น เห็นบ่นี่ ไก่ อบ มักแลดีบ กับปูอัด มาเด้อจ้า นี่เด็กของเธอนะของเธออยู่นี่นะอ่ะของเธอนะ มากินจ้ะมากิน นี่ตาดีซิดนี ตาตะกี้ตาดีตาดีซิดนี่ตักชุบ เย่เย่เย่ อ่ะฮะฮะ ตักฮะฮะ เย่ ครับตักกี้ กินเลยไหมไปเอาน้ำให้น้องหน่อย no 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 ใส่มือคือเก่า ห้ามห้าม เน่ตาดีเน่ มันจะเผ็ดด้วยนี่ มันจะแซ่บได้หำ ขับปุ้นเส้นใหญ่โพด กัดกับพ่อค่ะ จากบาดาดา อะไรกูเช กูเช่ แสบมือเนี่ยอ่ะ มาทำห้ำ มาทำห้ำอ่ะ ห้ำห้ำ ตากห้ำห้ำ เย่เย่ ห้ำห้ำ ห้ำห้ำ ตากตาดิซินี่ตากลูกซินี่ตากปาราดา ตากสเตนี่ตาดิซินี่ เย้ ตากชุบ ปาราดา มาเด้อแซ่บแซ่บ ตักแซ่บบ่แซ่บดอกหิวข้าว แซ่บคือเก่า แน่ อืออือ อ่ะ อ่ะ เก่งจังเลย ตำใส่เฮ็ดพุ่นเด้อตำมั่วซะ ตำมั่วซั่ว สีซีดๆเผ็ดอยู่เด้อ เป็นใบติกิน อืม กิ่งจะนางสิบสอง กระเป๋าอะไร โซกวยกวย จักว่าหยัง วันนี้แดดดีบ่ได้ไปนั่งกินอยู่สวนอะ อืม เนะ แซ่บเซยพุ่นแล้ว บ่คิดไกล เห็นจะแบบ ยิ้มเลย พูดจริงใจ โอเค โอเค โอ้ยจะไม่เพิ่นอยากสนเนาะ เดี๋ยวดูนะ มันแซ่บมันสิแซ่บ เน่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 มันสิแซ่บ กินบ่ได้มันแซ่บ มันเผ็ดแหละ จะมาเปิดกินนมจังได๋บัดนี้ <laughs> เปิดกินนมจังได เขาก็เห็นเบิดละหั่น <laughs> หึ เอาเลย สวัสดีเอา อืมก็ดื้อเอา โอเค
สี่สิบสอง
สี่สิบสอง สี่สิบสองนาทีก็จะไวแท้ บ้า <laughs> โพดโพแล้ว <laughs> จุบจุบจุบเจ จุบจุบเจ อะปะเจปะเจ ดูเลย น้ำปลาแดกที่หัวตา มันจะแสบ มันจะแสบได้มันกินไม่ได้ กินไม่ได้มันกินไม่ได้ กินไม่ได้ กินไม่ได้ได้นี่นอ ย่าไปเอาเส้นขับปุ้นให้น้องดูโอ้ยอ่ะ เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ ครับผมโปชเค โปชเคนุชเลยตัง โปชเค А потом спать, ja? Потом спать. ก็ спать เอาบ่ใส่จานนะอย่าเอามาหลาย บ่อย่ามาหลาย เอามากองใส่กระดาษทิชชู่บัดนี้ เขาก็สิว่าสกปรกอีกแหละเอ้า อ้ำ เอาเฮีย เก่งจังเลย อันนี้ อัดถึกอยู่บนหน้าสิบสอง นี่คือสิบสอง ไปเบิ่งใหม่ดู เบิ่งใหม่ดู อืม เป็นตัวบักนาวว้าย อันนะ เอา เด็ด อิ่มแล้วบ่ ยังไม่อิ่ม แต่ลูกัสกวน เพิ่งกินเพิ่งเฮ็ดเหี่ยว มานี่ มานี่ อืม เนาะ ดัก สวยแยะ อืม ฮั่นเพชรแต่บัดนี้ เพชรแต่บัดนี้ เดี๋ยวสิมาเปิดนมกันจังได นางสิบสอง นางสิบสอง เป็นนาง เนี่ย น้ำโอเลี้ยง โอไม่เลี้ยงก็เลี้ยงตัวเอง ที่ไหน สำหรับคลิปนี้กะไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะจะสิไปกินให้มันมื้อละ มันกวนหลาย สวัสดีจ้า สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับสิ สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนสิ สวัสดีครับป้าปาป้าปาป้าปาก่อนป้าปา จุ๊บอาด้วย จุ๊บอา ตัก จุ๊บอา